เดี๋ยวลองดูว่าผมบ้านทอมสัน ฟาร์มโปวิน เดี๋ยวลองดูเลยว่าจะโดนใครเขาไหม ผมว่าเซอร์น่าจะเกิดตรงโทเทมไฟว่ะ จากการคาดเดานะ แบบมาถึงโทเทมไฟระเบิดเลยปะ อะไรอย่างนี้ปะ ก็ระเบิดไป เออ ถ้าจะระเบิดก็ระเบิดไปครับผม เฮ้ย รอยเท้าเข้ามาแถวนี้นะ อุ้ย พุ่งไม่ทัน เอาไปก่อนหนึ่งที เต็มหน้าต่างครับผม เฮ้ย ผมลืมปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะ ให้เขาหนีไปก่อนแล้วกันเนาะ ว่าอยู่ภาพมันช้าๆ โอเคครับผม ว่าอยู่ทำไมผมเดินช้าจังเลย มันแบบอืดๆอะ หนืดๆอะ หนืดๆเลยครับผม หนืดๆ เขาวิ่งหายไปไหนแล้วล่ะ ทีเนี้ย หายเลยอะ หายจริง ปรับกล้องทีเดียวหายเลยเหรอ เดี๋ยวบอกผมไม่ตั้งใจเล่นอีก เออ ผมลืมปรับมุมกล้องไง อยู่บนหลังคาหนึ่งคน โอ้ เครื่องเกือบเสร็จแล้วครับ หนึ่งทีไปก่อนจ้า โทเทมไฟระเบิดแล้วครับผม ฮัลโหล เครื่องเกือบเสร็จอีกแล้วเหรอ ไม่ได้ครับผม มันพุ่งไม่ได้นะ จังหวะพุ่งไม่ได้ ต้องพังไม้อีก โอเค นี่เลยเขาเรียกเวสเกอร์ มันต้องโดน skill บ้าง
Seven minutes is all I can spare to play
อะไรบ้าง เอ อไม่ใช่ว่าใช้ skill ไม่โดนเลย สวัสดีอีกรอบครับ สวัสดีครับคุณบอส หล่อเกินนะตัวนี้ไม่ควรเป็นฆาตกร <laughs> เป็นซะอย่างนั้นนะ เอาผมไปชาร์จเดียวเหรอ แล้วกดพุ่งไม่ออก ก็ว่าอยู่ เอาไปก่อนหนึ่งเทือ บ้านเล็กอีกแล้ว ว้าวุ่นอีกแล้วครับผม ว้าวุ่นอีกแล้วดิ อ่า ตั้งใจใช้ใช้ skill ให้โดนหน่อยเวสเกอร์ เออ นายมี skill ไว้ทำไม แขวนครับผม เฮ้ย เขามีห้ามฮิวด้วยเหรอ ผมเน้นแค่สองคนพอเนาะผมไม่เน้นใครเยอะเนาะ หงายท้องครับผม หนึ่งทีเลยได้คนด้วยได้ไม้ด้วย ไม่โดน ตึง ตึงเลยคนนี้ อุ้ย ผมต้องแขวนก่อนปะเนี่ยถ้างั้นน่ะ แขวนก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับผมทีละคน
I'll see you dead.
แกตุยแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นน้องลินไหมคะได้ครับผมได้เลย แต่ว่าได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ ฮัลโหล เฮ้ยเขาฮิวกันตึงเกิน แล้วเขาฮิวกันตึงไป ตายยาก ไม่มีแฮะ อุ้มเลยแล้วกันเอาล่ะคนนี้มีแทงหลังครับผมตึง อุ้ยติด มาละจู้มาละจู้ พังไม้ไปก่อน ตายยากคมๆเฮ้ย คนนี้ตัวจุกนี่หว่า โอเค เอาแขวนเสานี้แหละครับ แขวนก่อนได้เปรียบ มีคนปั่นอยู่นู้นไกลๆเฮ้ย ยังชาร์จไม่เสร็จเลย คนละคนว่ะ มาอีกคนนึงไม่เจอครับ สเต็ปจุกบ้านใหญ่
Playtime is over.
โอ้โหไม่บาดเจ็บ คนนี้ไม่บาดเจ็บ โดนแต่ไม่บาดเจ็บเอาไปหนึ่งที เอาไปก่อนหนึ่งเทือ
Is that all you have?
ทำได้แค่นั้นเหรอโอ้โหเขาจุกตั้งนาน เออเขาจุกตั้งนานบอกทำได้แค่นั้นเหรอแขวนครับผม ยังเปิดกล่องอยู่อีกนะ เอาไปก่อนหนึ่งทีอะไรมาชงมาชี้ทำไม มาชงมาชี้เรา ติดเสาวะ บล็อกให้เพื่อนกันใหญ่โอ้โหบล็อกให้เพื่อนกันใหญ่ โอเค เอาคนนี้ก่อนเลยเนาะ ตัวจุกตัวจุก ทีละคนนะผม ไม่งั้นเล่นไม่ไหวจริง สวัสดีครับ คุณนิชา นี่ไงวันนี้มาดบดล Dead by Daylight ทีละคนละ อีกคนนึงเดินอยู่นู้นบนบ้านครับ เดินอยู่บนบ้านเลย หายไปไหนแล้วล่ะ แอบตู้หรือเปล่าวะ ใครเขาฮิวกันแถวนี้เนี่ย เปิดประตูมา เปิดประตูมา หนึ่งทีไปก่อนเลย ครับผม เปิดปลาทู
I expected more from you.
โอเค ตกกระจายอยู่โผล่มาสามสี่ตัว คิวยาวไหม อ่า เหลือแค่น้องลินครับผม แต่ว่า แต่ถ้าเกิดป้าเขียวมาต้องเล่นตัวโดเนทก่อนนะครับ ชื่อว่าอะไรนะ The Pig อืม เขาโดเนท The Pig ไว้ แต่ว่าเขายังไม่มาเลย ไม่เนียน ผมมีบาร์บีคิว ไม่เนียนหรอก มีบาร์บีคิว เอ้ย มีพยักหน้าใส่เราตึงๆว่ะ มีพยักหน้าใส่เราเติงๆ ดื้อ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  มาแล้วนะจู้ มาแล้วนะจู้ ใช้ skill หน่อยเนาะ ผมอยากใช้ skill อะ
There's no point in hiding.
ไม่ใช้ ก็ได้ เล่นตัวไหนก็ได้ค่ะ โอเคครับผม งั้นก็เล่นสไตล์ผมนี่แหละ เล่นไปเรื่อย แขวนไปเลยแล้วกัน คนหนึ่งลุ้นท่อไปครับ เอ้ย เจอ ไม่ใช่ลุ้นท่อซะหน่อย เจอเฉยเลย หนึ่งทีไปก่อนจ้า คอเด็ดหมดแล้ว เฮ้ย ล็อกหลบ ตึง ล็อกหลบแบบดิจิตอล เอาแล้วเพื่อนปล่อยตุย แล้วเพื่อนปล่อยตุยเลย ตี ไม่โดนว่ะ ผมพังไม้ไปก่อนนะผม โอเคครับผมได้โมรินะอย่างเงี้ย ได้โมริอีกหนึ่งคน เอา โอเค ต่อยโอ้โหผมโดนต่อยอย่างงี้
Let's finish this.
มาจบเรื่องกันเถอะนี่ไงต่อยมาต่อยกลับไม่โกง แม้แต่ผู้หญิงก็ไม่เว้นต่อยมาต่อยกลับแล้วก็ใส่แว่น วันนี้เวลาหมดลงแล้วหวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย